สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดในหลวงพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พระราชินีมรภ.ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ทูลเกล้าถวายวันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษาพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันที่สี่ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดและสภามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิห้าคนและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดและมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์รวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยหกสิบห้า คนมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดได้น้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและยกระดับคุณภาพการศึกษามุ่งเน้นให้มหาวิทยาลัยเป็นแหล่งความรู้ตลอดชีวิตเสริมสร้างความเข้มแข็งและยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนท้องถิ่นและให้ความสำคัญเรื่องการผลิตและพัฒนาครูอาจารย์พัฒนาคุณภาพของบัณฑิตพัฒนาระบบบริหารจัดการด้วยการพัฒนาระบบฐานข้อมูลและได้ดำเนินโครงการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอาทิโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานรากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและพร้อมด้วยคุณลักษณะสี่ประการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาตามพระบรมราโชบายมุ่งผลิตครูคุณภาพและพัฒนาท้องถิ่นเป็นวิศวกรสังคมโดยน้อมนำแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนจนได้รับรางวัลต่างๆอาทิรางวัลองค์กรดีเด่นแห่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาการพัฒนาท้องถิ่นจากมูลนิธิเพื่อสังคมไทยและรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินและการคลังขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปิกขอบคุณค่ะ